มาครับผมกลับเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดรายการ TOYOTIRE EXPLORAR Racing Car Thailand 2024 ครับผม อีเวนท์ที่ 2 สนามที่ 4 ครับผมตอนนี้เราอยู่ในรุ่นของ C7 K Car Club ครับผมมาแล้วครับผม มีรถทั้งหมด 17 คันทำการแข่งขันทั้งหมด 6 รอบสนามครับ
ครับผม ก็ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับอยากจะเข้าชมที่สนามนะครับถามมาเยอะนะครับเข้าชมฟรีครับผมตลอดการแข่งขันนะครับ
เรียกว่าวันนี้ก็เดินทางมาถึงรุ่นที่ 5 แล้วพี่เหลืออีก
ครับ
10 รุ่นด้วยกันครับ
วันนี้บอกเลยว่าสุดเสียงจริงๆครับ หลายๆรุ่นตั้งแต่เช้านะครับเป็นรุ่น car club นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มรุ่นที่เป็น Official Car ของเราแล้วนะครับไล่เรียงกันเข้ามานะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาอากาศดีมากนะครับฟาอีฟ
ครับผมค่อนข้างแจ่มใส
แจ่มใสทีเดียวนะครับเพราะว่าเรามาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานี่เป็นวันซ้อมเนี่ย ตอนช่วงเช้าก็แดดดีอยู่นะครับแต่พอตอน6
ครับผม
โมงโอ้โหท่วมเลยฮะ
โอ้โห นั่นแหละครับ
ครับใครเป็นกองเชียร์ใครครับพิมพ์เข้ามาครับในรุ่นนี้ครับ นี่แหละครับคันแรกครับไม่ใช่ใครเลยฮะ
141ครับผมพี่บัลลังก์สู่สุขครับผม
เจ้าฉลามนั่นเองครับ พี่บลังขอบคุณสำหรับกล้วยหอมด้วยนะครับเจ๊ติ๊ดขนมไทยเลยนะฮะขอบคุณมากครับ เบบี้ชักครับ เพื่อนทักทายมาจากมาเลเซียนะฮะบอกว่าพี่ฉลามสู้ๆนะครับพี่เอิร์กฝากบอกมาครับ
ป่าเอิร์กป่าเอิร์ก
สวัสดีพัฒดลนะ
130ครับผมวิสรุตนิโอครับผม
สู้ๆครับพี่วิสรุตนี่เนี่ยนะฮะมานะเอาขอเบอร์กันเหรออ๋อติดไลฟ์สดเหรออ๋อโอเคพี่ นะครับ ออกสตาร์ทลำดับที่2ครับ เคคาครับจิ๋วแจ๋วแบบนี้ครับ
โอ้และคันนี้ครับผม34คินคลีนหล่อๆอมรินทร์ศรีรัตน์อำไพครับผม
ต่อไปครับ นี่ครับหมายเลข34ครับ พี่เจ๋งเหรอฮะพี่เจ๋งใช่ไหมอมรินทร์ศรีรัตน์อำไพครับสู้ๆครับพี่
รถหล่อเลยทีเดียวครับ
ครับ ต่อไปครับ
หมายเลข59ผมเป็นทางด้านของกิตติพันนาสุนทรกุลครับผม
นี่พี่กิติลุยนะ <laughs> ไปเลยนะเก็บไอ้หลามให้หน่อยนะพี่กิตินะไปจัดการหลามหน่อยนะ นี่ฮะพี่กิตินี่อยู่ใน Club Race ฉลามก็อยู่ GT นะเขาจะมี GT Club Race พวก GT จะเป็นเทอร์โบนะถ้าผมจำไม่ผิด
ครับผม และ163ครับต้องคนนี้เลยนิรันดร์พิชยากร
พี่นิรันดร์ไหม มีล่าเมืองนนท์ลุยครับพี่นิรันดร์สู้ๆเมื่อวานนี้ไปอยู่ใน Club Race กับเขานะ
โอ้โหยังโหดเว้ย
แหวกอยู่ใน Club Race
<laughs> แหวกแบบสุดยอดรถเล็ก
ครับอย่าลืมกดแชร์ครับใครที่เป็นกองเชียร์ของมิล่าครับมาครับ
และ119ครับผมธนวัฒน์เหมือนส้ม
พี่ธนวัฒน์เหมือนส้มนี่มีติดโอ้โหโกโปรไปด้วยนะสุดท้ายวิ่งลงมาลืมกด
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ดู โอ้โห
ธนวัฒน์เหมือนส้มนะครับผม
ไป3 นาทีครับทีมงานเหลือไว้1ท่านเท่านั้นครับธงออกครับทีมงานเหลือไว้1ท่านครับ
140ครับผมสรศักดิ์สิทธิพงศ์
สู้ๆครับพี่สรศักดิ์ครับนี่กิจสตาร์ทลำดับที่7ครับ บ่าย3 นาทีทีมงานออกครับเหลือไว้1ท่านเท่านั้น ต่อไปครับ ใครเอ่ย
110นะผมดำรงเดชจันทร์สุวรรณครับผม
โอ้โหสวัสดีครับพี่ดำรงเดชดีสู้ๆพี่ไปเก็บข้างหน้าพี่ช่วยกันไปลุมไอ้หลามหน่อย <laughs> อยากให้หลามโดนลุมเหลือเกิน
เจติดขนมไทยครับพี่บัลลังก์นะ
ครับ
122ครับเป็นทางด้านของครัวลักนาคพังครับผม
อู่ลั่นทุ่งครับสู้ๆครับจากทีมงานอู่ลั่นทุ่ง
โอ้โหภายในยังคีนเลยครับหล่อมาก
รอ รักษารถได้ดีนะอย่างนี้นะบำรุงรักษารถดีครับคนรักรถจริงๆครับ
191ครับผมภูนศักดิ์ดวงพรม
พี่ภูศักดิ์ลุยครับพี่ มาเลย ไป1 นาทีครับสตาร์ทเครื่องยนต์ทุกคันครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ
136ครับผมณัฐพงษ์สร้อยจิตครับผม
มาแล้วร้านน้ำแดงร้านน้ำแดงผมมาแล้ว พี่ณัฐพงศ์ ร้านน้ำแดงคืออะไรอะพี่ร้านน้ำแดง
ขายน้ำแดงอย่างเดียวหรือเปล่า
เหรอ
ไม่รู้ผมไม่รู้
ผมจะกินอย่างอื่นไม่ได้เลยใช่ไหม สวัสดีทุกคนครับที่เข้ามานะครับ รุ่นนี้เป็น C7K Car รถเล็กๆแบบนี้ครับนี่ครับต้องขอบคุณสาวสวยจากโตโยไทยด้วยนะครับ
ครับผม
นี่เป็นสร้างสีสันครับมาชูป้ายนับถอยหลังให้เราครับ
ขออนุญาตไล่เรียงไปเลยนะครับผม
ครับ
12กิจ12เป็นหมายเลข41ธีรพงษ์กองนาคกิจสตาร์ทที่13เป็น177เกียงศักดิ์สุวรรณเสรี14ครับเป็นทางด้านของหมายเลข99แฮปปี้จินดาประสาน
โอ้พี่แฮปปี้แฮปปี้
15 166ทันหนองกุมรำและกิจสตาร์ทลำดับที่16หมายเลข14พี่พุทธจิตมหาคุณอมร47เป็นเทพฤทธิ์แซ่อึ้งครับผม
รถ17คันครับคราวนี้
ครับผม
นี่เขาเคยเยอะแบบเต็มกิจเลยนะ เยอะมากอะ18 ปีกับการแข่งขันครับ เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ไปแล้ว
ครับผม
นะฮะ
มี racing car ต้องมี C7 อยู่นะครับผม
ใช่ เป็นสัญลักษณ์ไปแล้วนะครับ
เรียกว่าผ่านมามากหน้าหลายตาครับนักแข่งใน18ปีที่ผ่านมานะ
ครับ คุณฤทธิ์บอกว่ารอไอ้หลามครับเดี๋ยวดูครับว่าเจ้าฉลามวันนี้จะสร้างคอนเทนต์หรือไม่ครับกับรถบัลลังก์สู่สุขครับชอบมีแต่คอนเทนต์นะ รอดูว่าเขาจะไล่งับหรือเขาโดนงับฮะ
<laughs> โดนเพื่อน ลุม
เดี๋ยวกลาย
กลายเป็นหูฉลาม
จะโดนเป็นหูฉลามหรือเป็นฉลามแดดเดียวเดี๋ยวรู้กันฮะคุณสุชาติเอาพี่สุชาติการเจริญ พร้อมงับงับครับเจ้าฉลามถนอมแต่ไม่ถนอมนี่แซวเพื่อนดีจริงเลย
<laughs>
ปกติต้องมาขับด้วยนะพี่สุชาติ คุณลาวันครับเชียร์พี่หนอมนะครับ ฉลามอยู่หน้าเลยครับใช่ครับเดี๋ยวดูครับฉลามจะไปอยู่บนหญ้าหรือเปล่าเกยตื้นหรือเปล่า ฉลามงับงับ มาพี่ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ว่าวันนี้เป็นอะไรในเครื่องผมมันกดอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวติดมั่งเดี๋ยวไม่ติดมั่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะผมพี่น้องนักแข่งทุกท่านนะครับผมตอนนี้ เหลืออีก10รุ่นครับดูกันไปยาวๆนะครับผม เชียร์ทั้งฉลามทั้งพี่หนอมโอ้โห
อ๋อพี่หนอมไม่ถนอมเหรอ
มีรถเบอร์888ไหม888เดี๋ยวมาเย็นๆแล้วนะครับผมช่วงเช้าวิ่งไปแล้ว ระยอง3คันคันไหนบ้างครับคันไหนเด็กระยองบ้างในเนี้ยคันไหนครับผม
ก็พี่หลามแล้วหนึ่งอ่ะ แล้วก็อ้าวสวัสดีตาเป็นอาร์ตไม่ใช่เป็นเอกแต่ก่อนก็อยู่ในนี้นะแข่งอยู่ในนี้ด้วยพี่เป็นอาร์ต เป็นอาร์ตไม่ใช่เป็นเอกพี่อาร์ตนั่นเองครับฉลามกินขาดนะครับจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าเนี่ยเห็นเชียร์กันมาอย่างเงี้ยเห็นแหม
<laughs>
พอสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวฉลามเกยตื้นอีก
เขาเรียกว่า ฉลามน็อกน้ำ <laughs> พิเชษแยมบอกสู้ๆครับพี่ ไปครับ โอ้โหหล่อๆกันทั้งนั้น
ดูที่ไหนฮะพิมพ์มาหน่อยฮะ
<laughs> เขาบอกคนภาคบอกฉลามหน่อยลูกๆเชียร์อยู่พี่บัลลังก์ครับ
อ๋อ
ลูกๆพี่เชียร์อยู่นะครับผม
อ่ะถ้าตอนนี้สงสัยต้องวอเข้าไปแล้วล่ะครับ พี่โทรเข้าไปหาพี่หลามก็ได้ในรถอ่ะเดี๋ยวก็รับก่อน
<laughs> บอกลูกๆเชียร์อยู่นะ
ใช่ใช่ พี่หลามพี่หลามลูกๆเชียร์อยู่นะ ลูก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 กี่คนฮะ
<laughs>
อ้าวเดี๋ยวบ้านเขาแตกอีกยุ่งอีกโอ้ไปแซวเขา สวัสดีครับพี่อาร์ตสวัสดีสองหนุ่มฮะ พี่อาร์ตนี่รู้ดีว่าผมยังเป็นหนุ่มเยี่ยมมากพี่อาร์ต เชียงใหม่ชัดมากครับอ้าวเชษ ดูเชียงใหม่เหรอ
ไปอยู่เชียงใหม่แล้วเหรอครับพี่
ทำไมงานการไม่ทำไง
ไปเที่ยวไปเที่ยว
อ้าวเดี๋ยวมาดูครับการปล่อยตัวครับ โอ้พี่หลามลูกสามแล้วเหรอครับ
โอ้โห
แหม หลายกาด ขยายพันธุ์ใหญ่เลยนะ
<laughs> ฉลามฉลาม
เพาะพันธุ์
ไปครับผมดับไม่ดับครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นฮะ
เอาครับผมและสัญญาณไฟแดงดับลงเปิดเกมการแข่งขัน C7K คาขับอย่างเป็นทางการครับฉลามบัลลังก์สู่ครับบูติดไหมขึ้นมาแล้วผมตามด้วยวิสรุตนิโอและอมรินทร์กิติสี่ลำข้างหน้าครับผมทีนี้รันก็ขึ้นมากับเพื่อนด้วยครับผม
ครับ
มาครับค่อยๆครับ6รอบสนามครับผม
อือหือ
สำหรับรถเล็กๆอย่างมิรา
อืม อันดับหนึ่งตอนนี้
ครับ
หายไปแล้ว
บัลลังก์ครับพี่บัลลังก์
วิ่งเข้าไปแล้ว แรงเหลือเกิน แล้วใครเนี่ยใครมาเป็นอันดับสองมองไม่ทันเลยครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ หมายเลข141ครับมาแล้วครับส่วนที่2เป็นหมายเลข
59ครับผม
กิติเนาะ
กิติและพี่นิรันดร์ครับผมแซงก่อน100R
นิรันดร์ขึ้นมาแล้ว
เลยครับผม
ใช่ฮะนิรันดร์ขึ้นมาครับกิติตกลงไปเป็นอันดับ3ครับ โอ้โหฉลามไปก่อนเลยฮะแรกๆก็น้ำดีอย่างนี้แหละฮะ หายใจคล่องว่ายเก่งฮะ
ชอบตายน้ำตื้นนะ
ต่อไปครับหมายเลข34ขยับขึ้นมาครับเป็นอ้อตกลงไปครับอมรินทร์ศรี
อมรินทร์ครับ อมรินทร์ศรีรัตนะ
รัตนอภัย
ใช่พี่
โอ้ดูครับเป็นไงฮะในกลุ่มนี้นี่ S1 บินมาอย่างนี้ ช่วงล่างนี้ทำได้ดีทีเดียวครับ รถแบบนี้ครับหมายเลข166ก็เป็นของ พี่ถนอมนั่นเองครับที่เขาบอกว่าไม่ถนอมนะฮะนี่แหละครับล้อเขียวครับจำไว้ครับ
พี่ถนอมพี่ถนอมไม่ถนอมเลย
ถ้าล้อเขียวเนี่ยตาถนอมที่ไม่ถนอมครับ
พี่ถนอมนะ 119ธนวัฒน์เหมือนส้มก็อยู่ในตรงนี้ โอ้โหดูพี่ถนอมขับอะไรกันขนาดนั้นครับน่ะ
ไป ก็บอกแล้วนะฮะชื่อถนอมแต่ไม่เคยถนอมนะฮะ เดี๋ยวดูซิ ไหวหรือเปล่าพี่ถนอม แล้วมาแหวกตามใครอยู่นั่นน่ะ
ตามทางด้านของสรศักดิ์สิทธิพงศ์ครับผม
หมายเลขอะไร 140พี่สรศักดิ์ครับพี่ถนอมมาแล้วครับพี่ระวังครับพี่ถนอมเขาจะไม่ถนอมครับมาแล้วครับโอ้ไล่บีหน้าดูเลยฮะ
และลากทางด้านของธนวัฒน์เหมือนส้มมาด้วยดูพี่ถนอมขับโยกดิโอ้โห
นั่น นั่น นั่นไงนั่นไงนั่นไง
จะเอาลายในครับปิดไหม140ปิดไหมอุ
นั่น นั่นไง้โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ไม่ถนอมพี่ไม่ถนอมพี่อย่ามายุ่งกับผมผมหนีก่อนดีกว่า
ย เกือบ
แหม ตาสรศักดิ์บอกไม่ไหวฮะเจอคันหน้าแบบเจอคันหลังแบบนี้ ถนอมมาแล้วครับถนอมมาแล้วไม่อย่า
ยังไงอย่า เว้
เจ๊ติดขนมไทยอ๋อนี่เด็กระยองอีกหนึ่งคันเหรออ๋อเดี๋ยวรู้กัน
สรศักดิ์ไม่ยอมครับผม
ผมไม่ใช่ขนมนะครับพี่จะมาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ถนอมผมหน่อย
เห็นผมอย่างนี้ผมไล่มาเด้140บอกมาเลยตามมา สรศักดิ์บอกมาที่หนอมหนอมมานี่เหมือนส้มเหมือนส้มธนวัฒน์อยู่ตรงนี้ เอาละแก๊งนี้สนุก แก๊งนี้สนุก อ้าว
เอา
มาแซงเฉยเลย
แซงเฉยเลยถนอมกุมรำครับผม
ถนอมกุมรำครับแซงขึ้นมาได้อีกหนึ่งอันดับครับ น้ำแดงสู้ๆน้ำแดงไม่รู้ไปไหนแล้วฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
น้ำแดงผมอยู่ไหม
แป๊บหนึ่ง
ร้านน้ำแดง
ฉลามยังอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะฉลามว่ายอยู่นะฮะ
แหวกว่ายไปก่อนต้องรอดูรอบท้ายๆฉลามเนี่ย
ใช่ นี่พี่ถนอมผมมาหวดใหญ่เลยฮะข้างหน้าหมายเลข34นี่ใครอมรินทร์นะครับ อันดับ5อันดับ6ออยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเขาอยู่ในรุ่น GT ก็เป็น 660 cc ที่มีเทอร์โบฮะ
เอาและถนอมเข้ามาชิดอมรินทร์เรื่อยๆแล้วครับผม ทันไหม
อมรินทร์บอกนายไม่ต้องมายุ่งกับเราได้ปะ
<laughs> นายไปไกลๆนี
มาดูครับมาดูฮะนี่ฮะลูกดูอยู่นะ
่ เออ
เอ้ยลุงลูกดูอยู่3คนด้วย นี่ครับนี่ฮะบัลลังก์สู่สุขครับผู้นำ
โอ้โห บัลลังก์
overall ครับ เด็กหนุ่มจากระยองครับต้องเรียกเด็กหนุ่ม
เด็กหนุ่มนะ
นี่ครับพี่นิรันดร์ครับเด็กหนุ่มจากเมืองนนท์นะ นี
โอ้โห่เด็กหนุ่มทั้งนั้นแหละครับผม
เด็กหนุ่มจากเมืองนนท์ใช่ดูครับหมายเลข163ครับ พยายามจะไปไล่กัดฉลามครับฉลามไม่รอเลยฮะ โอ้โหนี่ครับ มีล่าเมืองนนท์ครับใครที่ชอบรถมีล่าลองติดต่อพี่ๆกลุ่มนี้ได้นะครับ ฉลามอยู่นี่ครับมาแล้วครับเจ๊ติ๊ดขนมไทย141ครับวันนี้ต้องเป็นวันของเราวันนี้ฉลามต้องเกิด อะไรก็ต้องห้ามไม่อยู่หลังจากแพร่พันธุ์ไป3ตัว
<laughs> ฉลามน้อยฉลามน้อยดูอยู่พ่อ
พ่อไปเลยพ่อ นี่ครับ เขาลายเป็นเอกลักษณ์จริงๆ นะพี่บัลลังก์นะ
จะเปลี่ยนสียังไงก็ต้องฉลามอ่ะ
ต้องเป็นฉลามนะ มากี่ปีก็ยังต้องเป็นฉลามนะครับห้ามพังนะครับกองเชียร์บอกห้ามพังนะครับ
นำยาวได้แต่ห้ามพังนะครับผม
กองเชียร์บอกห้ามพังนะครับเจติสขนมไทยห้ามพังนะ ไปเราลองไล่ดูครับดูครับดู คือจริงๆเนี่ยจริงๆเขามีเพื่อนคู่ซีเขานะเพื่อนคู่ซีเขาไม่ได้ลงละตอนนี้เพื่อนคู่ซีเขาไปอยู่มาเลเซียแล้ว
หนีเพื่อนหนี
หนี บอกไม่เล่นด้วยแล้ว น้ำแดงสู้ๆน้ำแดงก็ไม่เห็นเลยครับ ไปเรื่อยๆเลยฮะ เดี๋ยวดูเวลาของพี่ฉลามหน่อย1 นาที 19นะครับในกลุ่มนะโอ้โหนำเยอะเลยนะคนอื่นเขา1:20นี่19ฮะ
นำหลายวิเลยครับผม
ใช่ รอเชียร์ F6 อะครับเดี๋ยวมาแล้วครับ F6 และแข่งในรุ่น F6 ครับติด Transporter เวลานี้ครับ F6 รุ่นหน้าเลยครับ
นี่ดูสัก130กับ59ครับผมยังไง130ก็เป็นทางด้านของวิสรุตนิโอและ59กิติ
มาแล้วครับธนวัฒน์เหมือนส้มครับอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ธนวัฒน์เหมือนส้ม
พวกรถเล็กๆนี่แบบช่วงเลี้ยวมันสั้นนะฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นการขับก็จะแบบอีกอารมณ์หนึ่งน่าจะสนุกนะ
นี่อมรินทร์ครับโดน140สรศักดิ์สิทธิพงษ์ไล่ขึ้นมาแล้วผม
ฮะ ส รศักดิ์บอกอามาเลนรอเราหน่อย อามาเลนรอเราด้วยดิ ในกลุ่มนี้ครับ130อันดับ3ครับวิสรุตแล้วตามมาด้วยเป็นกิตตินะครับแล้วก็มาตาถนอมอะที่ไม่ถนอมอะ
<laughs> นั่นแหละครับผม
ถนอมกินเรียบเหรอฮะใช่เหรอ ถนอมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยฮะ
พี่ถนอมตอนนี้อยู่ในอันดับ5 overall นะครับผม166นะ
ตอนนี้ถนอมกุมรำครับตอนนี้จะเริ่มกุมหัวแล้วครับแซงไม่ได้สักทีฮะงงฮะเอ๊ยยังไงเนี่ย
<laughs> ยังไงสองรอบสนามเท่านั้นถึงหรือเปล่าครับผมพี่ถนอมครับดูเลยทีเดียวตามติดแล้วผม
ถนอมกุมหัวครับตอนนี้ครับคันแล้วครับทำไมเพื่อนแซงยากจังมาดูผู้นำหน่อยรอๆนะ
นี่ผู้นำ นี่กินคลีนเท่
กินคลีนนะต้องไอ้นี่ฮะสบายฮะกองเชียร์บอกว่าอย่าพังนะคะ หมายเลข141ครับไม่ใช่ใครครับบัลลังก์สู่สุขนั่นเองครับ
ไม่พังดังแน่ครับ
มาใช่ไม่พังดังแน่นอนแล้วคนนี้ห่วงอย่างเดียวอ่ะไอ้พวกรอบสุดท้าย
จริงครับผม
ชอบเป็นประจำเลย พี่เอิร์กไม่ได้หายไปไหนครับพี่เอิร์กไปต่างประเทศครับไปเดินแบบครับ
ไปเป็นนายแบบนะพี่ป่าเอิร์ก
ไปเป็นนายแบบว่าช่วงนี้ครับ หน้าตาดีก็อย่างเงี้ยฮะ
รับป้าย last lap แล้วนะครับผม
อ้าวลัดแลบแล้วเหรอ รอบสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ
ดูบัลลังก์สู่สุขให้ดีครับผม
ครับเชียร์ฮะเอาใจช่วยฮะแล้วต่อมาอันดับ2ครับนิรันดร์ครับ วัยรุ่นเมืองนนท์ฮะ มีร่าเมืองนนท์ครับพี่นิรันดร์นั่นเองครับ อันดับที่3ตรงนี้ครับวิสรุตโดนถนอมมาแล้วครับ
ถนอม slipstreaming นะครับผม
ถนอมใช้ slipstream ครับคุณผู้ชมครับหมายเลข166ครับ จ้องจะแซงครับจ้องจะแซงครับ ยอมไหมครับหมายเลข130ครับวิสรุตไม่ยอมแน่นอนครับดูครับ เอาแล้วครับถนอมครับถนอมแซงจนได้หรือเปล่าครับเปิดลายอย่างนี้มาครับวิสรุตไปเปิดลายนอกครับถนอมช้อนปั่นโค้งมาเลยครับ
สวยงามครับผม เอาแล้วแซงขึ้นมาได้แล้ว 166ถนอมกุ้มรำ
ครับผม ครับถนอมมาแล้วครับคุณผู้ชมครับเอามาดูตรงนี้ครับผู้นำอันดับหนึ่งครับ
โอ้ยที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ อีกแค่ไม่กี่โค้งเท่านั้น
ดูครับดูครับไร้แรงกดดันครับดูครับคุณผู้ชมครับดูครับเอาแล้วครับโอ้โหเอาให้มันหน่อยไปเอาให้มันหน่อย
นี่เป็นวันของเขาแล้วผมสำหรับพี่บัลลังก์สู่สุขอีกแค่ไม่กี่โค้งครับ
เอาครับคุณผู้ชมครับนับกันครับนับกันครับอีกไม่กี่โค้งแล้วครับ
ยังไง
ยังไงครับถนอมมาแล้วบัลลังก์บัลลังก์
141 บัลลังก์สู่สุขเจติดขนมไทยฉลาม
เบาหน่อยเบาหน่อยเดี๋ยวกล้องจับผมไม่ทัน ที่หนึ่งมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ number one
เรียบร้อยไปแล้วครับผมสำหรับบัลลังก์สู่สุขครับ และนี่พี่นิรันดร์พิชยากร
อันดับที่2 ครับ เอ้วัยรุ่นเมืองนนท์ฮะต่อไปครับ น่าจะเป็นของวิสรุตหรือเปล่า
วิสรุตครับผมนิโอครับ
แล้วพี่ถนอมหายไปไหนอะ
และพี่ถนอม อยู่นี่พี่ถนอมอยู่นี่166มาแล้วจะถนอมกลุ่มรำ
อ๋ออยู่นี่ สุดยอดครับพี่ แล้วไล่เรียงกันมาครับ
ครับผม
นี่อีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้น่ารักน่ารัก
เอายังไง 3 4
3-4เอาหน่อยเอาสปินหน้าเส้นเลย ไปครับตามนี้ฮะ สุดๆฮะ พี่ถนอมผมแจ๋วจริง ฉลามวินเนอร์ ช้าเลยทำเป็นฟอร์มช้าเลย
รู้ว่าหมดหรือเปล่า
ช้าเลย
The Winner ผม141บัลลังก์สู่สุขครับผม best lap time 0119ครับผมมันแรงกว่าเพื่อนเขาเหลือเกินนะ
นี่ฮะพี่น้องชาวระยองฮะยินดีด้วยฮะนักแข่งของท่านครับ
เจติดขนมไทยส่งเข้าประกวด
รุ่นต่อไปครับ F6 ครับ
มาแล้วครับผม
Explorer ครับรอท่านอยู่ครับ
เลดี้สาวครับอันดับ 1141 บัลลังก์สู่สุข อันดับ 2 นิรันดร์พิชยากร อันดับ 3 เป็น 166 ทางด้านถนอมกุมรำและ 4130 วิสรุตเนียว 5 เป็นกิติพันนาสุนทรกุลครับผม และตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้ว เชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันเลยครับ